ประชาชนทุกคนนั่งรอคอยว่าอยากได้รัฐบาลเพื่อมาแก้ปัญหาให้เขา นี่คือความรับผิดชอบ ไม่ใช่ดราม่าแล้วหน้าที่แต่ละคนทำแล้วตอบโจทย์ประชาชนไหม หลายคนพูดใช่ไหมฮะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ในที่สุดเนี่ยนี่คือความรับผิดชอบ ไม่ใช่ดราม่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนนั่งรอคอยว่าอยากได้รัฐบาลเพื่อมาแก้ปัญหาให้เขา กลับไปที่ต้นตอเลยว่าระบอบของเราเนี่ยมันมีกระบวนการในการได้มาซึ่งรัฐบาล ได้มาซึ่งสภา แล้วหน้าที่แต่ละคนทำแล้วตอบโจทย์ประชาชนไหม ถูกไหมครับ
อืม
เพราะไม่เช่นนั้นไม่มีประโยชน์ฮะ
ค่ะ อือฮึ
มันเป็นการถ้าเป็นการเสวยสุขอำนาจ ซึ่งเราไม่อยากเห็น
อือฮึ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราไม่อยากเห็นรัฐบาลที่วาดฝัน
อา
เราไม่อยากเห็นรัฐบาลที่สร้างความหวังไปวันๆแล้วไปแก้ตัวเอาภายหน้า ไม่อยากเห็น
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
งั้นก็ต้องกลับมาดูว่าไอ้ที่เขากำลังจะแถลงกับสภาเนี่ย
อืม
มันคือนโยบายที่ตอบโจทย์ไหม
อืม
แล้ว ใครได้ใครเสียยังไงนะฮะเป็นไปได้ไหม
ค่ะ